โหระพาค่ะ อืม โหระพาหอมมากค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะทุกคนมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นด้วยกันค่ะ เราตุ๋นเนื้อเปื่อยมากค่ะ อะไรที่อยากทานก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมความเปรี้ยวนิดนึง เติมน้ำปลาหน่อยนึง และนี่ค่ะ พริกป่นนิดนึง ถั่วลิสงลงไป และที่ขาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือกระเทียมเจียวค่ะ เติมน้ำลงไปเลยจ้าน้ำซุปของเรา เนื้อเปื่อยมากค่ะ คนที่ไม่มีฟันทานได้เลยนะคะเนื้อรุ่นนี้เปื่อยมากจริงๆค่ะ โอ้โหถึงขั้นขูดหม้อเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยของเราก็ พร้อมทานแล้วจ้าทุกคน เนื้อตอนเราหั่นนะคะหั่นชิ้นใหญ่มากเราตุ๋นไปตุ๋นมา เนื้อหายหมดค่ะ อืมเปื่อยมากจริงๆค่ะ ชิมรสชาติน้ำซุปหน่อย น้ำซุปเจ้มจนมาก อืม อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะอยากทานอะไรนะคะต้องทำเองเท่านั้นค่ะ ทานเลยค่ะ อือหือ อือหือ รสมาก เราชิมปลา อร่อยมาก อืม อืม ถ้าใครอยากทานนะคะไปทำทานนะคะใครทำก็เลยใครอยู่ที่การปรุงของเราค่ะหรือถ้าใครไม่สะดวกทำก็ซื้อค่ะ อืม อร่อยมาก โหระพาค่ะ อืม โหระพาหอมมากค่ะ อืม แค่น้ำซุปก็เลิศแล้วค่ะ เด็ดโหระพาลงไปเลยจ้า อืม อืม